May benefit from games.
โลกของ Realm นี้เต็มไปด้วยนิทานต่างๆมากมาย นั่นก็คือ Realm of Tales
ก็ขอบคุณแกนะ ที่แกอยู่กับฉันมาตลอดเวลานะคุณ ขอให้ไปดีๆเนื้อซอมบี้จะนึกถึงนายคุณอ่ะอ้อยอ้อยอ้อย เอาเนื้อมันไม่ต้อนรับ มันก็ โชคดีคุณ ไม่ต้องห่วงนะคุณ ฉันจะไปหาคำตอบตามหาพี่จอนแล้วตามหานักวิทยาศาสตร์
เจ้านาย ผมไปอยู่กับเจ้านายมันหลายครั้งหลายคราทำไมเจ้านายไม่เคยสรรเสริญผมบ้างล่ะ
นี่ ไม่รู้จะบอกยังไงดีนะแจนะ
ก็ใช่สิเจ้านายเห็นคนที่ตายกว่าสำคัญกว่านี่
ก็แกลองตายก่อนไหมล่ะฉันจะฉันฉันฉันจะมองแกให้สำคัญเลยเอาไหม
อย่าเลยพี่ชายมันไม่ดีหรอกมั้ง
ต้องหาคำตอบกับสิ่งนี้แล้วล่ะแจ้ตอนที่ฉันเจอมันเนี่ยคือแบบมันมีดวงไฟ ลูกไฟเต็มไปหมดเลยอ่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงบ้าง หรือว่ามันเป็นมือแห่งการควบคุมไฟได้จะฮึบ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 เฮ้ย ใช่ด้วยแจ้
เจ้านายมีอิทธิฤทธิ์สปิริตแรงกล้าโอ้เจ้านายผมนี่ขนลุกเลย
ทำไมอ่ะ
หนาว
เฮ้ยเฮ้ย ฉันเอาไฟจับไฟตรงนี้ได้แจ้ โอ้โหแจ้แจ้ระวังนะ
เจ้านายเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย
โทษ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  เผลอไปพ่นไฟใส่เป็นไงบ้างอะแจ้
เป็นอะไรกับผีเลย
นี่นี่พูดดีๆหน่อยนะฉันเจ้านายแกนะ
ครับ
โอ้ โห มันพ่นไฟได้แจ้
ผมเห็นละ
เฮ้ย เจ๋งอะดูดไฟก่อนอ้าวดูดไฟไงเนี่ยอ้าว เฮ้ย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  มันเดี๋ยวนะ ทำไมไฟมันลดเรื่อยๆเลย เอ๊ะมันเพิ่มขึ้นอุ้ยดูดต่ออืมอืม
เจ้านายทำตัวอย่างกับไพโล
ดูดไฟยังไงอะแจ้
ไม่รู้เจ้านายเอาปากอมเนี่ย
บ้าแล้วไฟก็ลวกปากตายเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมาแจ้นะ
ครับ
เฮ้ย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาหาอาหารก่อน เฮ้ยถ้าเราควบคุมไฟได้จริงๆแล้วก็ แล้วเมื่อกี้มันปล่อยไฟแล้วก็ เราอาจจะควบคุมพลังธาตุทั้งหมด อืม <laughs> ดีนะที่จัดการพี่แกแล้วได้ของพี่แกมา ดูสิเราต้องทดลองหน่อยซะละอืมไปหาวัวก่อนแป๊บนึงดีกว่า เราเอานี่ไปเติม เอานี่ไปเติม นมพี่แกหน่อย อือหือซากของเก่ายังเหลืออยู่เลย พี่วัว พี่วัวเอ้ยพี่วัว เอ้พี่นี่ลองก่อนเว้ย ผมทักพี่วัวผมไม่ได้ทักพี่นก พี่ผมไม่ได้ทักพี่นกเลยนะผมทักพี่วัว กำพี่วัว ผมทักพี่วัวไม่ใช่นกพี่วัว บอกว่าทักพี่วัวไม่ใช่ทักพี่นกพี่แกหายไปเลยแล้วผมจะเอานมจากใครล่ะพี่ไม่น่ามั้ง เฮ้ยขอลองใช้หน่อยนะเอาละถ้าเกิดมันได้ผลจริง เอ้ยจะฮึบอุ้ยโอ้โหโอ้โหพระเจ้าช่วย ได้ผลด้วยนี่หนึ่งที่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา <laughs> ถ้ามีอันนี้ เราก็ไม่ต้องกลัวสิ่งใด ฉันอยากจะเป็นคนที่เฮ้ยถ้าเกิดมันเป็นธาตุทั้งสี่มันมีดินน้ำลมไฟนี่ไฟ แล้วก็ดินอ้าว เอาไปไหนมาลูกกลับกลับมา เฮ้ย ไอ้วัว แล้วผมจะเอาข้าวจากใครเนี่ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยกดผิดอะไรอะไรทำอะไรเฮ้ยโอ้โหตกใจไปไปเลยลูกไปลูกไปเลยไฟไปเลยพ่อไปเลยลุยไปเลยลูกอืม เล่นไม่เล่นเล่นอะไรไม่เล่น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 กับไฟเล่นอะไรก็เล่นเล่นกับไฟเล่นกับไฟเล่นกับไฟกลับมาลูกกลับมากลับมากลับมาลูกกลับมา โอ้ยพลังใกล้หมดแล้วเอาน้ำได้ไหมเนี่ย เอากำ เฮ้ยหมดเลย โอ้มีติดเดียวเอง เออ มา เอาน้ำได้ไหมเอาน้ำอีกรอบเฮ้ย เฮ้ยคนนี้ได้น้ำแล้ว คนนี้ได้น้ำแล้วคนนี้ได้น้ำแล้ว อืมอ๋อ ทำไมได้แค่นี้ เออมันต้องเต็มช่องเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มันอะไรใครผลักผม น่ากลัวมาก ทำไมดูดน้ำไม่ได้ดูดน้ำได้แค่นี้ โอ้ พลังไฟหมดแต่ได้พลังน้ำแทน พลังน้ำมันจะปล่อยเป็นคลื่นเลยวะเนี่ยอุ้ยทำไมไปทำอะไร อุ้ย อย่าบอกนะพลังน้ำทำให้เราบินได้บ้าแล้ว <laughs> น้ำมันทำอะไรให้เราบินไม่ได้หรอกใช่ไหมคุด คุดน่าจะมีคำตอบ โอ้ยหิวมาก เหมือนมันใช้อาหารยังไงไม่รู้ โอ้ย เก็บก่อน โอ้ยอันนี้ไม่ต้องใช้เลยโอเค เดี๋ยวมานะแจ้นะถ้าอันนี้มันมันมันใช่อย่างที่เราคิดแล้วก็ ขอให้บินได้ด้วยเถิดโอ้ โอ้โอ้โอ้ต้องเลี้ยงดีๆเลี้ยงดีๆเลี้ยงไม่ดีเดี๋ยวตายแน่ขอไฟหน่อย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 ไม่ใช่อันนี้ ไฟหน่อยไฟหน่อยไฟหน่อย ขอไฟหน่อย ขอไฟอ่ะไฟอ่ะอ้อยไฟไฟโอ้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 บินแล้วไปแล้วโอ้ โอ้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 โชคดีเนี่ยโชคดีเนี่ยโอ้โอ้ไม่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 เอาไม่เอาโอ้ยโอ้ยพลังไฟหมดละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอีกอะอะไรอีกอะไรอีกอย่าตามมาอย่าตามมาพอแล้ว ไม่อยากใช้แล้วโอ้ย โอ้รอบตัวเลยคราวนี้
มันคืออะไรเจ้านาย
ไม่รู้สิน้ำป่าไหลหลากมั้งเฮ้ยไม่ใช่ ขอพลังไฟหน่อยนะ พลังไฟพลังไฟ น่ากลัวจริงๆเลย ดื่มเติมน้ำเติมน้ำก็ไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันคืออะไรพลังนี้ มา มามาอ้อยอ้อยอ้อย มาเอาตามมาหนูน้อย จัดการมันหนูน้อย จัดการมันจัดการมันสิจัดการมันเออ ตรงนี้นะตายใกล้บ้าน โอเค อ่าอ่าอ่าเฮ้ย เฮ้ยศพหาย เฮ้ยศพหาย มาให้อ๋อนี่ไงตีอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ ตีอะไรเยอะแยะหึนี่ วาย วายวายกลับก่อนหลบก่อนโอ้โห พลังไฟเลยพลังไฟเลย พลังไฟเลยด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย นิสัยไม่ดี ดูดไฟโอ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเฮ้ยมันเจ็บโอ้ย อืมนั่นแหละแย่ระวังนะ ไฟมันอันตราย ใจเย็นๆไว้ก่อน อย่าเพิ่งเข้าไป ไฟมันอันตราย
คุณคุณนะเพลงเนี่ย
อืม เจ้าศพบ้า
เจ้านายทำอะไรอ่ะ
ตีศพตัวเองอยู่
คนบ้าอะไรตีศพตัวเอง ทำไมไม่เชิดชูเหมือนบังคุดนะ
แกไม่เคยตายแกไม่รู้หรอก
ผมเคยนะ
รู้ได้ไง
ก็เขาบอกว่าปลาหมอตายเพราะปาก
แกเป็นปลาเหรอ
ผมมันไก่
ออกมา อือหือคนถึงด้วย เสียงอะไรเนี่ย โอ้โห ศพตายได้ศพศพปักปัก เติมไฟ เติมเชื้อเพลิงไฟทำไมครั้งนี้เติมได้เต็มเลยอ่ะโอ้โหเฮ้ย แหลมจริงๆ เออครั้งนี้เติมได้เต็มเลยว่ะแจ้
สงสัยเจ้านายสั่งเต็มถังมั่งเติมให้เต็มเลย
เฮ้ยบ้าไม่ใช่น้ำมัน เอาล่ะต่อไป เป็นพลังน้ำ ครั้งนี้ขอให้เติมเต็มด้วยเถิด โอ้ดูดิดูหลอดดูหลอดด้านล่างอือหืออ่ะ มันเติมได้แค่นี้ โอ้ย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  โอเค มันต้องมีจุดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราสามารถกดพลังได้ เราต้องเปลี่ยนพลังไฟ ทำให้พลังไฟรอบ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 ตัวเราเหมือนพลังน้ำ อู้ เอาอีก นั่นแหละ โอ้มาเลยลูกพ่อลูกพ่อ เอาคราวนี้แหละ เราจะไปแก้แค้นกัน นายพร้อมนะลูกไฟ เออลืมไปมันตอบไม่ได้มันเป็นธาตุ เอาละธาตุทั้งสี่ เรากระโดดไปกันเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ยังยังยังใช้ไม่แข็งแกร่งพออ่ะลูกไฟตามมา เฮ้เห็น creeper นะไหมลูกไฟ เราจะไปลุยกันคลิปโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้โหพาไฟลงน้ำไม่ได้ หมดเลยมา creeper ลุยเลยครับไฟลุยเลยครับไฟลุยเลย ไฟลุยเลยไฟ ไฟลุยเลยไฟไฟลุยสิวายวาย ไฟไม่อือหือ ไฟยังไงของไฟเนี่ยไฟ จะพาไปลุยปลาหมึกเลยมั้ยเนี่ยไฟ แหม พลังนี่ผมยังใช้ไม่เป็นเลยเนี่ย เอาละ มันคงอยู่แถวนี้ ลองลงลาดตระเวนดูก่อน ขึ้นดูปึ๊บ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 จะฮึบฮึบโอ้โห แหมเอาสักเกือบหล่อ เอาละตามหาพี่จอน พี่จอน อืม อืม เฮ้อ มีอันนี้เราก็อยู่ได้ทั้งวันเลยสบายแล้วไปตรวจตึกตรวจอะไรได้ตรวจตราอืม เพื่อความมั่นใจเอ้าลูกไฟเอ้าเฮ้ยลูกไฟหาย พลังไฟจงมา เป็นน้ำแทน พลังไฟจงมา เอออย่างนี้ละ อืมไปไปสำรวจตึกนั้นกันว้า ไปทันด้วยเถิดอายาฮับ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 โอ้โหเกือบโอ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปลี่ยนพลังไฟพลังไฟพลังไฟไม่ใช่พลังน้ำอืมอืม โอ้โหมาตรวจตาเจออะไรเนี่ย พี่ครับ พี่ครับสวัสดี สวัสดีพี่สวัสดีพี่เปลี่ยนพลังน้ำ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 วู้ไปแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไฟลงมาไฟลงมานะอืม โอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะต่อไปเป็นพลังน้ำต่อ เฮ้ พลังน้ำเตรียมพร้อมนะ จะฮึบฮึบฮึบจะฮึบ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 นี่ชั้นนี้ป่ะเนี่ย โอ้โหโอ้โห อย่ามาเล่นแถวนี้ ไปเลยไปเลยโอ้โห มาสิ <laughs> แกมาไม่ได้ใช่ไหมล่ะพลังไฟก็จะหมดละ มามาเลย ไปอยู่บ้านเรือนเขาไม่น่าทำไมตึกพังทำไมตึกพังอย่า วายวายพี่แกมาไม่ได้ วาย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 โอ้ยพลังไฟหมดทำละ โอ้ยอือหือโห Sonic วาย Sonic Wave อือ อะไรอะไร อะไร อีตัวนี้มันจัดการแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยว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 ดิโอ้โหเรียกพวกเหรอมีการเรียกพวกเลยเหรอทุบอะไรทุบอะไรเดี๋ยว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  มีไฟแถวนี้มีไฟไหมเนี่ย ทุบมันทุบแล้ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 ขอขึ้นก่อนพี่โอ้โหพังแล้วด้วยพาพวกมาด้วยเหรอพาพวกมาด้วยเหรอพี่อ้าวพาพวกมาด้วยเหรอพี่มากันคนเดียวอย่างนี้เอาพาพวกมาด้วยเฮ้ยน้ำ เติมก่อนเติมก่อนโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย พลังน้ำพลังน้ำกดพลังน้ำกดพลังน้ำ อย่ามา อย่ามานะอย่ามาฉันมีน้ำคุ้มกันน้ำจัดการมันน้ำ <laughs> โอ้ยหิวหิว โอ้โหพาพวกมาเยอะเลย อือหือไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้ง น้ำจัดการสิน้ำ น้ำจัดการสิโอ้ยโอ้ยขอบคุณสำหรับอาหารวายวายวายมีการตี โอ้ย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  โอ้ยน้ำน้ำจัดการหน่อยน้ำช่วยหน่อยน้ำเอ้าลุยมันน้ำลุยมันเลยลุยมันเลยน้ำลุยมันเลยนั่นนะลูกนั่นนะนั่นนะดีมากฉันชอบแกตรงนี้แหละพลังน้ำโอ้โหไปอยู่อะไรกันตรงนั้นลูกเอ้ย เออกลับมาช่วยป้าป๋าหน่อยเร็ว เออป้าป๋าหิวจะตายอยู่แล้ว โหมาเรื่อยๆ เรื่อยๆไปจนแก่เลยไหมอือหือ ให้สักกลินได้พักหน่อยให้สักกลินได้พักหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เติมน้ำก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม เติมให้เต็มเลย เอาให้เต็มโอ้ครั้งนี้มาแปลกเต็มเลยครับ โอ้ย โอ้ย อ่ะเต็มแค่นี้แหละ ทำไมไม่ช่วยอ่ะพี่พี่ทำไมพี่ไม่ช่วย เฮ้ยอือหือไม่โดนอืออือหือไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีอะไรเผาไหมมีอะไรเผาไหมเผามันสิเผามันสิเดี๋ยวมันลุกได้กำแล้วพลังไฟไม่มีพลังกำแล้ว เดี๋ยวมาพี่ เอ่มมีแวะที่ไหนให้แวะบ้างเนี่ยเดี๋ยวมานะพี่นะ ก็จ่อมทำไมล่ะทำไมล่ะโอ้โหเนี่ยตัวพ่อมาแล้วเจ้าของลงถุงมือเจ้าของถุงมือลายดอกไม้มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไอผมน่ะจะจะได้จัดการกับเอ่อเอ่อสีสหายบ้านเมืองก่อนพี่ เฮ้ มีเข้าเอ็ก นี่มีเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำขึ้นมาอันนึง ต้องมีฐานมีฐานฐานฐานใช่ใช่ฐานฐานฐานต้องเอาไฟติดตัวเลยพลังไฟเนี่ยต้องติดตัวเลยเนี่ยพลังเนี้ยสำคัญที่สุด โอ้ย เอาฐานหมดอีก โถ่ย ไปไปไปเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ เอ มาแล้วพี่มาแล้ว พี่มาแล้วไอ้ชายพี่มาแล้วโอ้โห อุ้ยลงเกือบเกือบเกือบแล้วเนี่ยอ่ะโอ้โห เป็นไรลูก ใครเป็นไรลูก ไอ้นี่ ศพก็ยังเป็นเหมือนเดิมปะโถเอ้ยมาแล้ว
ไปไหนมา
เขาไปเที่ยวมามั้งปะโถไปสู้มาสิ อ้าวเติมพลังไฟไม่ได้อีก นี่เออนี่มีไฟติดตัวแล้ว เจ๊จ้าเดี๋ยวฉันมานะไปหาอาหารก่อน
ครับ
พี่ มันจะมืดแล้วไปหาวัวก่อนพี่วัว ผมต้องการคำตอบพี่อ้อยอ้อยอ้อย พี่จอนด้วยอีกคนนึง ตัวพ่อมันมาแล้วเดี๋ยวมันเอาถุงมือนี้กลับไปฉันไม่ให้หรอกหน้า ถุงมือนี่เป็นถุงมือมีค่าสำหรับฉัน มันแลกด้วยมังคุดนะรู้หรือเปล่า โอ้น้ำ everywhere เออ อืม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 เสียวมากเสียวมาก ปล่อยพลังน้ำก่อนคุ้มกันฉันด้วย อ่าไปให้คุ้ม โอ้ย พี่วัว เอาเอานี่ก่อน กินกินเดี๋ยวเดี๋ยวหาพี่วัวก่อน พี่วัวนี่สำคัญเลยเป็นจุดเด่น อ่ะน้ำตามมาโอ้โหฉันรักน้ำมากตอนนี้ น้ำจะทอดทิ้งฉันไปไหนนะ พี่วัว พี่วัวลองก่อน นองไทม์โนซีด้วยพี่วัวเนี่ยอ๋อจะฮับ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 โอ้ยดันโอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่วัว ใช้พลังน้ำมันเปลืองนะแต่ไม่เป็นไรบ่อน้ำแถวนี้มันเยอะ เจอพี่แกะ มังคุด โอ้ยโอ้โหไม่ใช่มังคุดแล้วไม่ใช่มังคุดโอ้โหเฮ้ยมันดักมันดักตีมันดักเออ โอ้โห
เจ้านายเป็นไรร้องสะท้อนหวยหวนเลย
โดนยิงขนาดตอนบิน ไม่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  ฉันจะทอดทิ้งสิ่งนั้นไม่ได้ อืม ต้องรีบบินซะแล้ว อันตรายจริงๆมัน quick scope no scope มันโหดมาก เดี๋ยวปาด้วยไข่โอ้ยเจ็บโถ่ อย่าเล่นอีกนี่นี่ อ้าวศพหาย เฮ้ยไม่เอานะไม่เล่น ศพหาย โอ้โห เฮ้ยบอกมาศพอยู่ไหนบอกมาศพฉันไปไหน โอ้ย โอ้ย ศพบินหายไปเลยเนี่ย เฮ้ยไม่เอานะ ฉันขี้เกียจตามหามันอีกแล้วฉันต้องการมันมาอีกครั้งหนึ่ง โถ่เอ้ยศพฉันหายไปไหนแล้วใครมาสร้างเล่นวันเนี้ย เฮ้ย มันอืม นี่แจ้สวยแล้ว
เป็นอะไรเจ้านาย
ศพหายดิศพที่มีของอันนั้นหายไปไหนไม่รู้ กำแล้วกำแล้วกำแล้ว ไม่ไม่ไม่ต้องตื่นตื่นเช้านอนตื่นเช้าตามหาของ เฮ้ยไม่น่าบูวามเลยประมาทเกินไป เฮ้ยหนูเห็นศพฉันไหม
ไม่เห็นเลยครับ
ตายแล้ว เฮ้ยฉันได้ว่าบินอยู่แถวนี้นะ มันศพลอยฟ้าเปล่า จริงๆเลย นี่เห็นศพฉันไหม อุ้ยไม่น่าจะเห็นนะ การปฏิเสธแบบโอ้ยโอ้โอ้พี่ อือหือ อือหือ ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นอย่างนี้นะไม่เอา อุตส่าห์แลกกับแจ้แกใช่ไหมเนี่ย แกนี่ตัวบงการเลย มีอะไรก็พูดมา โถ่เอ้ยอ้อย มีอะไรอีก ฮะมันหลายครั้งนะ หลายครั้งละหลายครั้งละ เฮ้ยเราจำได้อยู่แถวนี้นะ แกแกกินไปใช่ไหม ศพลอยน้ำอ่ะเป็นไปไม่ได้ ได้โปรดได้โปรดเอ้ยโอ้โห ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมากเจอแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก โอ้ยแกใช่ไหมอืมอืมโอ้โหต้องดูดน้ำกันใหม่เลย โอ้ยขอดูดก่อนขอดูดก่อนผมเนี่ยดูดน้ำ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 ตรงนั้นเอา แหละ น้ำหมด น้ำหมด เฮ้ยน้ำนี้น้อยมากต้องเอาน้ำเยอะๆพี่วัว พี่วัวอยู่ไหมครับ ไม่น่าอยู่แถวนี้ เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่จอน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 โอ้พี่จอน พี่จอน พี่จอนเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องมาทำไมที่นี่พี่ผมตามตามผมตมไม่ใช่ตามผมตามถูกแล้วผมตามหาพี่แทบแย่พี่พี่รู้ไหมพี่รู้ไหมฟังผมก่อนนะพี่เฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องฟังพี่ก่อนไอ้น้องฟังพี่ก่อนพี่ฟังผมสิไอ้น้องฟังพี่ก่อนคือผมได้นี่มาไอ้มันคืออะไรไอ้น้อง พี่มองผมก่อนสิ ไอ้น้อง มันเกิดเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น ไอ้พวกนั้นนะพี่ฟังผมก่อนนะพี่นะน้องเวลานี้พี่ไม่มีเวลาฟังอะไรทั้งนั้นอะไอ้พวกนั้นลูกน้องของพี่กลายเป็นตัวอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ เป็นตัวอะไรพี่ พี่บอกไม่ถูกน้อง มันฆ่าชีวิต ฆ่าชีวิตลูกน้องพี่ไป ใครล่ะพี่พี่ใจเย็นๆดิฟังผมก่อนสิพี่มันอยู่ข้างนอกนั้นน้อง พี่ฟังผมก่อนผมได้สิ่งนี้มาแล้วมันคืออะไรลองอธิบายทีสิพี่ฟังผมก่อนนะไอ้ตัวเนี้ย ผมต้องสูญเสียอะไรไปผมเอางี้ผมไปตามที่พี่บอกแล้วผมไปผมเปิดอ่านเหรอจริงเหรอน้องอ่านแล้วเหรอใช่พี่พี่ฟังผมก่อนสิพี่จะเบียดทำไมประตูนะฮะ พี่เป็นห่วงนี่ว่า พี่มานี่เลยถ้าผมมีเชือกผมจูงพี่แล้วผมไปตามที่พี่บอกผมเจอแมงมุมพูดได้ หึว่าไงนะแมงมุมพูดได้งั้นเหรอใช่พี่ พี่จอน แล้วก็ผมต้องเสียสละ แมงมุมคือคือแมงมุมเขาช่วยชีวิตผมไว้ สุดท้ายผมก็จัดการไอ้ที่มันมาบุกโลกเราได้พี่จริงเลยน้องน้องจัดการมันได้แล้วเหรอใช่พี่ ผมใช้แผนกลยุทธ์หลอกมันตายหลัง อันที่จริงมันโดนทรายถมพี่โอ้พี่ก็นึกว่ามันโดนอะไรที่น้องฆ่ามันแบบโหดๆผมได้อันนี้มา แล้วมันคืออะไรเลยน้อง มันสามารถควบคุมธาตุได้ เฮ้ยจริงสิน้องแต่เขาเลิกธาตุไปนานแล้วนะพี่เอ้ยฟังผมก่อนนะไอเนี่ยมันพ่นพลังได้พี่อยากเห็นคนบินได้ไหมในชีวิตพี่ก็อยากเห็นคนบินได้นะอันนี้เอาจริงๆนะน้องพี่ว่าน้องใจเย็นๆแล้ววางถุงนมลงก่อนนะปะโถเอ้ยมีไฟไหมพี่มีไฟไหมแถวนี้ พี่มีไฟไหมแถวเนี้ย หรือพี่หมดไฟแล้วไม่น้องพูดอะไรของน้องเนี่ย พี่ใจเย็นนะเดี๋ยวผมมาเอางี้พี่ พี่ดูนะพี่ดูนะพี่ดูนะพี่ดูผมนะ ผมจะบินให้ดูนะพี่พี่ผมจะบินให้ดูนะ เฮ้ยไอ้ไอ้พระเจ้าช่วยกล้วยตากเป็นไงล่ะพี่ ผมบอกแล้วเออพี่เชื่อแล้วพี่เชื่อแล้วน้อง แล้วน้องทำอะไรได้อีกอะไม่รู้พี่ ผมไปเจอซอมบี้ตัวใหญ่อยู่ในตึกผมจะจัดการมันแต่พลังผมหมดซะก่อน เสียดายมากเลยแล้วแล้วพี่เป็นมายังไงพี่ถึงมาอยู่ที่นี่ได้อะ อย่างที่พี่บอกน้อง พี่ต้องไปตามหาลูกเมีย แล้วเจอไหมพี่ไม่เจอ พี่คงหมดหวังแล้วน้อง พี่ ทำใจดีไว้นะ เพราะว่าเอาไปว่าผมจะอยู่กับพี่ตรงเนี้ย เพราะผมก็ไม่เหลือใครแล้วเหมือนกัน ยังเหลือไอ้ไอ้ไอ้ไก่แจ้อยู่ เอาไงพี่พี่ร่วมมือกับผม แต่ว่ายังไงก็ว่าไป เอานะพี่ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะพี่เดี๋ยวผมมาพี่อยู่ตรงนี้นะเฮ้ยน้อง เดี๋ยวผมไปเติมพลังลมก่อนเอ้ยพลังนมก่อนเอ้ยพลังน้ำก่อนเออสักอย่างสิน้อง อืม โชคดี น้ำอยู่นี่ เติมน้ำหน่อย เติมน้ำหน่อยสิปะโถเอ้ย น้ำไม่เติมเลยอ่ะ หรือมันต้องใช้พลังความหิวด้วย เออจริงๆด้วย มันลดความหิวลงไปเลยเนี่ย อ๋อมันแลกกับความหิวนี่เองไม่น่าทำไมหิวเราหิวบ่อยจัง เพราะเราเราเติมน้ำเพราะฉะนั้นต้องมีอาหารแล้วเนี่ย มันแลกกับความหิว แล้วไงต่อพี่ พี่ ผมได้ยินเสียงมันอยู่แถวนี้พี่ อยู่ในห้องด้วยพี่ ไอ้น้อง เอางี้นะ พี่จะอยู่ที่นี่เองเอ้ายังไงอีกอะพี่ พี่คงเป็นตัวถูกให้น้อง มันก็จริงอะพี่ แล้วพี่จะให้ผมทำไงอะ มันยังเหลือตัวสุดท้ายใช่ไหมใช่พี่เหลือยังตัวสุดท้ายที่มันบอกมัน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 อยู่แถวบ้านผมอะ ได้ผมทำไงจัดการมัน แล้วมุ่งหน้าไปทางเหนือ น้องจะเจอศูนย์วิทยาศาสตร์ ศูนย์วิทยาศาสตร์น้องเข้าไปเลยที่นั่นน่ะ น้องจะเจอคำตอบเอง จริงเหรอพี่ ไม่ต้องห่วงพี่นะ พี่จะจัดการเอง พี่ไหวนะพี่ไหว โชคดีพี่ แล้วอีกอย่างนะน้องอะไรพี่ ขอบคุณนะที่ทำให้เราได้เจอกันนะ พี่แต่มาซึ้งตอนนี้ ผมเจอพี่คนเดียวผมก็ซึ้งตายอยู่แล้ว โชคดีพี่โชคดีน้อง ไหนจะมังคุดไหนก็จะพี่จอนยังไงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่น้ำตาจะไหล พี่จอนก็ยังให้ความหวังเราเล็กๆน้อยๆบอกว่าให้เราตามหา ศูนย์วิทยาศาสตร์ เป้าหมายเรา เรารู้แล้วเราต้องทำอะไร เพื่อมังคุดเพื่อพี่จอน เราจะได้รู้คำตอบทั้งหมด เอาละ ได้เวลานอน แล้วออกหา จัดการทำลาย มุ่งหน้า เจอฮึบฮึบมุ่งหน้าไปศูนย์วิทยาศาสตร์กัน
ตอนเด็กๆผมไปบ่อยนะคือพ่อแม่พาผมไปดูไอ้ไอ้ที่มันเป็นลูกบอลแล้วมีแสงแสงอ่ะ
แกมันคนละอย่างเลย
เจ้านายจะไปศูนย์วิทยาศาสตร์จริงๆเหรอ
ไม่รู้ว่าพี่จอนเขาบอกมา
ผมไม่รู้จักหรอกนะแต่ได้ข่าวว่าถ้าเกิดศูนย์วิทยาศาสตร์นะมันมีตัวพวกนั้นอยู่ผมไม่ไปหรอก
นี่แกอีกคนเหรอแจ้ แกจะทิ้งฉันอีกแล้วเหรอ
ผมไม่ได้ทิ้งเจ้านายนะแต่ผมไปผมก็ตัวถ่วงเปล่าๆอ่ะ
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นนะแจ้นะ
เจ้านายต้องเข้าใจผมนะ
โอเคฉันเข้าใจนายแจ้ ฉันเข้าใจนาย งั้นคืนนี้เอาเป็นว่า เดี๋ยวฉัน ทำอาหารปรุงอาหารอะไรให้เรียบร้อยก่อน โอเคโอเคได้ งั้นพรุ่งนี้ฉันจะไป ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะแจ้นะ
ครับผม
พรุ่งนี้แหละ เป็นวันจุดจบแล้วล่ะ โอเคฝันดีนะแจ้
ครับ
ขุดลุยมันขุดนั่นแหละขุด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 ลุยมันขุดขุดขุด